ปีใหม่นี้บางคนก็อาจจะจัดสวน จัดสวนให้สวยงามนะคะ จัดสวนเพื่อต้อนรับปีใหม่ อยากจะซื้อบ่อน้ำพุทำบ่อปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่ในเมื่อเราทำแล้วก็ควรจะทำและให้ถูกหลักฮวงจุ้ยไปเลยนะคะ นอกจากความสวยงามแล้วยังถูกหลักฮวงจุ้ยด้วย ยังเสริมบารมีผู้อยู่ด้วย ยังเสริมบริวารให้กับผู้อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดบ่อปลาหรือการจัดสวนที่ถูกต้องนะคะ ก็มีผลในศาสตร์ฮวงจุ้ยเช่นกันนะคะสำหรับใครที่วางแผนว่าจะทำบ่อปลาหรือจะทำบ่อน้ำล้น หรือบ่อน้ำพุนะคะมาดามแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็มีบริวารคือมีลูกน้องทำงานเยอะเรายืนอยู่ในบ้านมองหน้าบ้านบ่อปลาบ่อน้ำพุหรืออะไรก็แล้วแต่ควรจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะคะ ฝั่งซ้ายเพื่อเสริมตำแหน่งมังกรคือผู้ชาย เกี่ยวกับบริวารนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเสริมผู้หญิง แต่ถ้าให้ดีที่สุดเลยคืออยู่ตรงกลางเลย เสริมทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แต่สิ่งที่มาดามห้ามเลยคือห้ามเป็นน้ำตก เป็นน้ำล้นได้ น้ำไหลได้ ถ้าเป็นน้ำตก หมายถึงการทำธุรกิจของคุณทรัพย์ที่ได้มาจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะได้มาแบบเล็กๆน้อยๆจะไม่ได้มาเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือต้นไม้ใหญ่ หรือมีต้นไม้บังลมทางประตูทางเข้าบ้านเรา อันเนี้ยผิดฮวงจุ้ยนะคะมาดามบอกแล้วว่าอย่าให้มีอะไรบังกระแสทรัพย์กระแสชี่ที่เข้ามาในบ้านของเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครที่มีต้นไม้ใหญ่ขวางตรงหน้าประตูทางเข้าบ้านให้ตัดทิ้งนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ทางซ้ายขวาอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าอยู่ตรงหน้าเลย ตรงหน้าแล้วประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ ให้ตัดออกนะคะ ตัดทิ้งเลยนะมาดามไปแก้ให้หลายๆหลังแล้วก็มีทรัพย์เข้ามากขึ้น ถ้าอยากจะจัดสวนหรือปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้เจ็ดอย่างที่ห้ามปลูกชวนชม ลั่นทม ลาตี กระดังงา จำปี จำปา เฟื่องฟ้า เจ็ดอย่างนี้ห้ามปลูก โดยเฉพาะคนที่มีลูกสาว ไม่ควรปลูกเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะวางแผนซื้อต้นไม้ ดอกไม้มาปลูกในบ้าน พยายามหลีกเลี่ยงต้นไม้เจ็ดอย่างนี้ ไม่แนะนำไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกรั้วบ้านก็ไม่แนะนำนะคะ พยายามหาต้นอื่นหรือเป็นว่านหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ไหนๆเราจะทำสวนแล้วก็ควรจะทำสวนให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการจัดด้วยตัวเราเองได้ ประตูรั้วเข้าบ้านตรงกับประตูเข้าบ้านครับ เป็นอะไรไหมครับ ต้องแก้ไหมครับ ไม่ต้องแก้ค่ะ ไม่ผิดนะคะ ประตูรั้วตรงประตูเข้าบ้านไม่ผิดไม่ต้องแก้เนาะ หน้าบ้านทางตะวันออกถ้าจะทำบ่อปลาต้องมีข้อจำกัดขนาดขนาดไหมไม่มีข้อจำกัดค่ะ แต่ถ้าบ่อปลาอย่าให้มีขนาดใหญ่มากเกินไปนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าบ้านที่มีพื้นที่มากๆทำบ่อปลาหรือสระว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ใหญ่เกินกว่าขนาดของตัวบ้านทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เงาของบ้านจมไปกับบ่อปลาหรือสระว่ายน้ำที่เราสร้างไว้ไม่ได้นะคะ อย่างน้อยควรที่ทำให้เล็กกว่าตัวบ้าน อย่าให้เงาของบ้านจมลงลงไปค่ะถือว่าผิด สอบถามมาดามค่ะบ้านไม่มีรั้วเป็นอะไรไหมคะ บ้านไม่มีรั้วถามเป็นอะไรไหมไม่ได้เป็นอะไรนะคะอย่างบ้านที่เป็นตึกแถวเห็นไหมโอ้อยู่ติดริมถนนก็ไม่มีรั้วถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะไม่ผิดพื้นที่บ้านถูกบังคับให้มีสวนอยู่ฝั่งขวาจะจัดยังไงให้เสริมฝั่งมังกรคะ ก็คือในเมื่อเราจัดสวนฝั่งมังกรไม่ได้เราก็จัดภายในบ้านไว้เป็นฝั่งมังกรก็ได้นะคะก็สามารถช่วยส่งเสริมได้นะคะก็ทำ partition แล้วก็ช่องร้อยเจ็ดให้อยู่ฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็นบ้านตำแหน่งของมังกรนะคะ